โอ้ ที่ดอกรักอะไร เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเพิ่งลงวันเมื่อวาน
สั้นเรื่อง
มายังคะคนดู ทำไมมีแต่กางเกงให้พี่เนี่ยเสื้อไม่เจอเลยเหรอ
นี่ไงพี่จิ้ม
เสื้อเจอยัง
พี่จิ้มไง
เอ๋
สีเขียวตรงนี้พี่เบสชอบ
สีเขียวอืม
อืม
นี่ขาไม้ขาไม้ โอ้โหอะไรเนี่ย โอ้ my god
นี่เป็นสวยเด้อ
ขาไม้ วินเทจเลย อืมมาเลยมา โอ้มายังคะกี่คนดูแล้ว
นี่ได้เสื้อแล้ว ได้เสื้อแล้วนี่
เจอยังเสื้อเออเอามาหน่อยเอามาหน่อย
นี่ไง
เดี๋ยวลูกค้าจะหาว่า อะไรมีแต่กางเกง
มีแต่เตียว
พี่เจนเอาเครื่องพี่เจนดูทำได้ทำเดียว นี่ไงเสื้อ ดิจิตอล
อ่ะพี่พี่เบสไม่อยู่ว่าพี่เจใครสอน
พี่พี่เบนไม่อยู่
กูไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
Mix Army ป้ายเขียวค่ะ
อืมเสื้อ
ดิจิตอลดิจิตอล เจอเสื้อแล้ว พี่เมื่อกี้หนูคุยกับลูกค้าอยู่หลังไมค์ไม่รู้พี่เขาเข้ามาดูยัง คือพี่เขาถามหนูว่ากระสอบเนี่ยจะได้เสื้อหรือกางเกงเยอะกว่าหนูจะบอกว่าถ้ามันเขียนว่ามิกนะพี่บอกไม่ได้นะ บางลูกพี่ก็อาจจะได้เสื้อเยอะบางลูกพี่ก็อาจจะได้กางเกงเยอะ อ่ะแต่ถ้าพี่เอาลูกรีวิวพี่จะได้ตามนี้เลย ห้าหนึ่งหนึ่ง ลายอ่ะบางตัวอาจจะไม่ใช่ลายพรางแต่เป็นงานทหารนะลูกค้า นี่สีเขียวทหารแบบนี้นะคะ คาโก้ตัวนี้สวยมาก ตัวนี้ก็เอเข้าโหดูตัวนี้เถอะ
รีวิวโพลีคะไซส์บ้างค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดให้พี่ ถ้าไม่ถ้าไม่บ่ายๆก็อาจจะเย็นนะคะโพลีอ่ะ นี่
โอ้โห
น้องแรงน้องแรง
อืม
ป้ายหนังวินเทจเลย
สวย เขาลำเนาไทย
โอ้โหป่าไม้ป่าไม้ โอ้โหป่าไม้สวยมากพี่ตัวนี้เป็นฮูด เดี๋ยวใส่ไม้แขวนก่อนอ่ะใส่ไม้แขวนให้พี่หน่อยน้องเหมียวเสื้อ โอ้โห มา เป็นฮูดตัวนี้ ใครจะรับรีวิวรับได้เลยทหารลงใหม่นะคะ โอ้โหพี่เจนโอ้โห พี่ สะอาดมากเลยนะ ไปห้าพันเก้าพอ เดี๋ยวใส่ไม้แขวนใส่ไม้แขวนอยู่ ดิจิตอลดิจิตอลโอ้โห
กักกัก
โอ้โหกั๊กแล้วดูสี หืมกั๊ก
เสื้อต่อแล้ว
กางเกงค่ะป่าไม้ป่าไม้พี่ เป็นทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะคะ
ลูกกักนี้สวยมากเลย สวยมากเลยตัวนี้
กั๊กกั๊กอีกแล้วพี่
ใส่คุ้มไหมเอออย่างนั้นแหละ
มันจะดูเยอะไปบ้าง พี่เจนลูกค้าพิมพ์อะไรปะ
มาจากตัวไหนนี่เหรอ
ลูกค้าพิมพ์อะไรไหม โหพี่แล้วใหม่อ่ะ
กระสอบเท่าไหร่คะ
ห้าพันเก้าพี่ห้าพันเก้า
จะส่งให้พี่
ใหม่ๆเลยอ่ะ รีวิวส่งฟรีนะใครรับรีวิวพิมพ์มาใครเอาลูกใหม่สั่งเลย นี่ เปลี่ยนนะดิจิตอล
ส่งส่งมาให้เลย
น้องเหมียวครับ ห้าพันเก้าพี่งานสะอาดนะป้ายเขียวป้ายนี้หนูขายมานานมาก เป็น Mix Army นะคะป้ายนี้แล้วก็เป็นรวมเสื้อรวมกางเกงเลย อุ้ย นะ
สวยเด้อ
กักอะไร
เออ ตัวน่าจะ
รวมชายหญิงนะคะ ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงถ้าใครรับรีวิวได้ทุกตัวส่งฟรีนี่พี่ดู ใหม่มากแบบยังไม่ได้ใส่อ่ะ ใหม่ยังไม่ได้ใส่เลยค่ะ โอ้โหเสื้อเหรออุ้ยสวยจังเลย
สวย
สวยจังเลยค่ะ
เท่าไหร่
เพิ่งลงนะพี่เพิ่งลงเมื่อวานค่ะล็อตใหม่ๆเลยค่ะ
เก็บดีเลย
สวยใหม่ ใครเอาเอาเลยมาแค่ประมาณยี่สิบลูกเอง มีแค่ประมาณยี่สิบลูกเท่านั้นนะคะ เหมียวใส่ไม้แขวนให้พี่หน่อยจ้า เสื้อใส่ไม้แขวนให้พี่หน่อยนะ ได้ทั้งเสื้อทั้งกางเกงพี่ โอ้โห คาโก้
จะระเบิดได้ไหมเนี่ย
พูดไม่ได้ พี่เจน
ไม่ได้ยินพี่หรอก
ได้ยินหรือไม่อยู่นี่
ไม่ได้ยินพี่หรอกพี่อ้อมแอมแอมอย่างนี้
อุ้ยสวยอ่ะ ป่าไม้ป่าไม้เป็นฮูดนะคะ สวยจังพี่ คาโก้ค่ะ ใครรับรีวิวพิมพ์เลยนะพี่นะ รีวิวได้ทุกตัวค่ะ หรือใครจะเอาลูกใหม่ก็ได้นะพี่นะ อันนี้ไซส์เล็กอ่ะ มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่นะพี่ ค้าค้ากันไปนะคะ บางตัวอาจจะแบบเด็กน้องน้องน้องใส่ได้นะ ไซส์ S หรือไม่อาจจะเป็นไซส์เด็กแบบโตใส่ได้ บางตัวค่ะบางตัว ไม่ใช่ทุกตัวนะ อู้ดูสิ ทหาร เสื้อค่ะ ตัวที่เป็นเสื้อใส่ไหมแขวนไว้เลยนะ คาโก้กางเกงค่ะ ขายาว
แปดก็อ๋อเลยแปด
พี่เจนคอมเมนต์เต็มเลยนะ
อ๋อ
<laughs> ดูให้หน่อย พี่เครื่องนี้มันคอมเมนต์ไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวต้องใช้อีกเครื่องดู
แล้วเอ้าหายเดี๋ยวก่อนเอางานหยาบแล้ว
ได้ไหมเนี่ย
เอาเลย
ถูกคาโก้
เสียเขาบอกขอตัวหนึ่ง
เอาหมดลูกเลยไหมเสี่ย คาโก้สวยๆอ่ะ
กางเกงอย่างเดียวมีไหม
กางเกงหมดแล้วเนาะหมดแล้วเนาะลูกสุดท้ายแล้วเนาะเมื่อวาน หมดแล้วพี่กางเกงล้วน กางเกงล้วนจะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย แต่ว่าหมดไปแล้ว
รับค่ะ
อุ้ยใครรับเนี่ย โอ้พี่จิระพานขอบคุณค่ะ ทักแชทเลยพี่ อู้ดิ คาโก้ ทักแชทเลยพี่จิระพาน รีวิวขายแล้วมีกระสอบใหม่เด้อทีนี้
เสียเขาบอกขอตัวเดียว
โอ้พี่ตัวนี้เท่มากคาโก้
เสียบอกขอตัวหนึ่ง
พี่บางตัวเขาอาจจะแบบเซอร์บ้างนะคะ บางตัวอาจจะมีเซอร์บ้าง ต้องเข้าใจงานทหารนะ <laughs> บางตัวบางตัว เนี่ย โอ้โหคาโก้สวยๆเลย มานะใครจะเอากระสอบใหม่ทีนี้ เนี่ยพี่เสื้อกางเกงได้ทุกอย่างเลย อันนี้ต้องเอาไปแกะเอานะ สติกเกอร์ น้องแรงน้องแรง คาโก้ค่ะ นี่พี่อันนี้ของเด็กติดมาตัวหนึ่ง ของน้องติดมาตัวหนึ่งแต่สวยมากเลยนะ โอ้โห แพงมากอย่างเงี้ย หนาๆอย่างเงี้ย จำแขนจำ อาจจะมีบ้างเหรอพี่ บางลูก คาโก้ กี่กระเป๋าวะเนี่ย <laughs> ทำไมหลายกระเป๋าจัง ชุดเอาชุดหมูมา โอ้ ป่าไม้ลายพราง
ดูไม่ได้
มีคนรับแล้วใช่ปะ
พิจิระพันธ์อ่ะ
มีคนแล้ว
เอามาขายให้
เท่าไหร่นะ
ห้าพันเก้า
เอาไอ้ที่แขวนมาเมื่อกี้ไปไหนแล้ว
พี่ นี่
เอามันใส่นี่ตัวนี้สวยเลย
อุ้ยนี่เท่อะ ชุดเอี้ยม ชุดหมี เออ กั๊กค่ะ
สวยเนาะ
กั๊กสวยนะพี่
สวยมากเลย
กั๊กทหาร เรียกก่อน นี่ กางเกง คาโก้ แบนแบบนี้เลย ทั้งทรงผู้หญิงทรงผู้ชายนะคะพี่
ของเด็กมาแล้ว
อืม อาจจะติดของน้องมาบ้าง สองตัวสามตัว โอ้ย นี่ ใส่ยังไงเนี่ย ชุดหมี ชุดเอี้ยม
เราดีนะ
ป่าไม้เหรออย่างงี้ สูตรใบโพ
ใหญ่
มีกี่ลูกวะ
ใหญ่
หึ
เท่าไหร่คะ
ทำไมอ่ะ ร้อย ห้าพันเก้าค่ะพี่ ห้าพันเก้าค่ะ
ซื้อยืดไปมั่งนะ
เสื้อยืดก็มีบ้างนะ
ซื้อสองตัว
อุ้ย แจ็คเก็ต แจ็คเก็ต
เสื้อลายป้ายกระเทยไม่มี
ฮะ
เสื้อลายป้ายกระเทย
หมดแล้วค่ะ หมดแต่วันแรกที่ลงแล้วค่ะ อู้
วันนี้ต้องมีเที่ยวใช่ไหม
ฮะ เนี่ยกางเกงสวยๆเลยค่ะพี่ ใครจะสั่งนะคะทหารนะคะ สั่งได้เลย อุ้ยกักอีกแล้ว
อืม เม็ด
กักกัก
เม็ด
กัก กักครับ
ลองดู
เสื้อ
ยังรอเลย
พี่เจมีคอมเมนต์อะไรปะ
ไม่ล่าสุดก็คือเท่าไหร่นั่นแหละ
อ๋อโอเค พี่เดี๋ยวต้องดูอีกคอมเมนต์อีกเครื่องหนึ่งนะพี่ หน้าจอหนูดูไม่ได้ สวยๆค่ะ
อืม
อ่ะเบนซ์มา เบนซ์เข้ามานี่พี่อันนี้พี่โชว์ไปแล้วไม่ใช่หรอ
ไม่ใช่
ไม่มี
ทำไมเจออย่างเงี้ยสองสามตัวนึกว่าโชว์ไปแล้ว
เอา
อ่ะเบนซ์เขาบอกให้เอาเข้ามาโชว์ในกล้อง ที่เขานอนนี่ โอ้ยคาโก้ตัวนี้สวย ใบโพใบโพใบโพ ใบโพ
อาบเหงื่อ
อ่ะเหมียวเอากางเกงไปวางให้พี่หน่อย
โอ้
น้องแรงคาโก้น้องแรงค่ะ
ไม่ดุล
ฮะ
เย่
ทำไม
อะไรเขาใส่อยู่ก็จะดู
จะเอา จะให้จะเอาตัวนี้ไปใส่อย่างเงี้ยเหรอ กางเกงค่ะ
ติดตามมาตัวหนึ่ง
อ่ะติด สีพื้นมาตัวหนึ่งพี่หนูจะแจ้งเลยนะว่าถ้างานกระสอบ Mix Army เนี่ยถ้าพี่เจอสีพื้นหรือว่าเจอแบบไซส์เด็กบ้างเล็กๆน้อยๆอย่าซีเรียสนะ มันเป็นปกติอ่ะมันเจอได้อ่ะ อืมตูดใบโพ แต่บางลูกก็ไม่มีบางลูกก็มีคือหนูพูดไว้เผื่อเผื่อใครเจอแล้วแบบอุ้ยซีเรียสอ่ะเออแบบอุ้ยพี่เจอนี่มาเจอนั่นมาคือพอมันเป็น mix ไงพี่ พอ mix มันก็เจอได้นิดๆหน่อยๆอย่าไปไอ้นี่นะ คาโก้สีเขียว ซักหน่อยนะพี่มันเลอะหน้าขามันเลอะซักได้นะ
คลิป
อะไรนะ ไม่มียังไม่ได้ใช้เลยค่ะ
เหรอ
ยังไม่ได้ผ่านการใส่มาเลยตัวนี้
เมื่อกี้บอกร้อนตอนนี้ไม่ถอดแล้ว
<laughs> อ่ะเบนซ์มาเร็วมาโชว์ลูกค้าหน่อยคาโก้ค่ะ อ่ะเบนซ์ใส่กั๊กให้ลูกค้าดู
อืมใช่ครับ
อ้าว <laughs> เมื่อกี้เขาเอามาใส่กั๊กให้ลูกค้าดูเลย กั๊กเท่มาก เอาให้ พี่ไม่ใส่ใส่ไม้แขวนให้หน่อยติดกระดุมใส่ไม้แขวน กางเกง โอ้น้องแรงมาอีกแล้วน้องแรงน้องแรง คาโก้ นะเดี๋ยว น้องโชว์ให้ดู นะครับ หนึ่งกระสอบจะรวมทั้งเสื้อและกางเกง บางลูกเสื้อเยอะกว่าบางลูกกางเกงเยอะกว่า นะคะลูกค้าก็เอาไป เน้นอีกทีนึงนะมันจะมีนิดนะจ๊ะ แต่จริงๆมันก็รวมๆนะพี่เอาจริงมันก็รวมๆ ที่หนูเปิดรีวิวทีไรก็จะเจอรวมๆประมาณนี้แหละ รวมกางเกง ไม่ต้องแบบ อ่ามันใส่มาแล้วก็มี ไหนอะเมื่อกี้ให้ใส่ไม้แขวนอะ หนึ่งกระสอบนะคะสี่สิบห้ากิโลนะ เดี๋ยวจะนับให้เลย มีเสื้ออีกไหมสักตัวนึง ที่มันขายยากนะ หาเสื้อให้อีกตัวหนึ่งหน่อย พี่โยนเสื้อมาให้น้องเหมียวตั้งหลายตัวทำไมน้องเหมียวใส่ไม้แขวนได้แค่ไม้แค่นั้น
เรียกว่า
เอานี้แล้วกัน
เขียว
มาเลยเลย
ใครจะสั่งสั่งเลยนะพี่นะกระสอบใหม่นะกระสอบรีวิวขายแล้วนะ
อะไร ถามว่าแล้ว
นี่อะไรเสื้อหรือกางเกง
อะไร โอ้โหสวยมากเลย สวยเนี่ยคนนี้สวยมากเลย
นี่ไง
เป็นชอบอ่ะตัวนี้
เลือกทหารผมก็ยังไม่
พี่เบนชอบไปก็เท่านั้นแหละ เพราะว่าลูกค้ารับแล้ว
เอาดิ
ได้ไหมเดี๋ยว ไปเลยพี่เจนคะหยิบกล้องให้หน่อย มา นี่ขออนุญาตกลับกล้องนะ ทีนี้ถ่ายรูปมาลายให้หน่อย เบนถ่าย
ถ่ายแล้ว
กางเกง ในกระสอบจะมีทั้งเสื้อและกางเกงนะคะเหมียวเหมียวเลื่อนลานั้นมาตรงนี้
เทียน
ป้ายเขียวนะคะ เออผ้าอันเนี้ยอ่ะน้องเหมียวไม่เอามาให้พี่
ผ้าเทียนนะ ผ้าเทียนนั่นเนี่ย เขาใส่กับเอี้ยมเห็นปะ
ไปไป ไปเอาไว้วันนี้นะ
มีกระดุมเอี้ยมเนี่ย ระวังเนี่ย เนี่ยเป็นกระดุมเอี้ยมเนี่ยผ้าเทียนนะ
ตัวนี้อะไรนะ ป่าไม้อ่ะ
เอา
อืม
เดี๋ยวออกให้เขานะ
ไว้ไหนอะ ป้ายไว้ข้างบนเหรอ
ใช่ใช่ใช่อ่ะนี่นะพี่หนึ่งกระสอบจะได้ทั้งเสื้อและกางเกงนะคะ นี่เลยใครสนใจนะคะ แคปได้เลย Mix Army ป้ายเขียวนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเพิ่งลงใหม่ๆเลยนะคะเดี๋ยวกำลังนับให้อยู่นะ